นั่งชิวๆสบายๆนะฮะหลังจากฝนตกนะที่ร้านกาแฟสตาร์บัคนะ ตอนนี้อยู่ถนนราชพฤกษ์นะครับ ขาดไม่ได้ครับวันนี้ก็มีแหวนเพชรสวยๆให้ชมนะครับ วงนี้เป็นแหวนทอง 9K นะครับ 9K ทรงคล้ายๆกับแหวนชูนะฮะ 1.7 กรัมครับเป็น 9K นะครับ เม็ดกลางนะครับเม็ดกลางอยู่ที่18ตังค์ ส่วนเม็ดด้านข้างอยู่ที่44ตังค์วงนี้ ราคาสุดพิเศษนะครับ เพียงแค่ 17,500 บาท ขนาดแหวนฮะไซส์49ทอง 9K 1.7 กรัมเม็ดกลาง18ตังค์เม็ดด้านข้าง44ตังค์ รวม62ตังค์ 17,500 บาทราคาโคตรเบาเลยครับสวยมากครับอ่ะวงที่2นะครับ วงที่2อันนี้จะเป็นทรงรอบนิ้วนะครับวงนี้เป็นแหวนทรงรอบนิ้ว พลอยก็เป็นพลอยพม่าครับเป็นพลอยพม่า ทรงสวยนะเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับ ทอง 18K น้ำหนักทองอยู่ที่ 3.91 กรัมขนาดแหวนไซส์55ไซส์55กับไซส์ 55.5 ใส่ได้นะครับ วงนี้พลอยทับทิมพม่าเผาเก่านะครับ1กะรัต30ตังค์ วงนี้ถ้าขายฮะขายหน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณวงหนึ่ง30,000 กว่าบาท แต่ผมขายฮะ เพียงแค่ 19,500 บาทเท่านั้นเอง 19,500 บาทนะสวยนะครับ ไซส์55หรือ 55.5 ใส่ได้ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับ 19,500 บาททอง 3.91 กรัม พลอย1กะรัต30ตังค์ สวยมากอ่ะ วงนี้วงสุดท้ายนะฮะวงนี้เป็นเพชรแฟนซี เพชรทรงแฟนซีนะครับ ผมก็ทำคลิปไว้ด้วยนะฮะทำคลิปก็คือเพชร สี เป็นเพชรสีนะครับ วงนี้เป็นแหวนทองทองคำขาว 18K นะอันนี้ทรงสวยนะเดี๋ยวให้ดูทรงก่อนที่จะมาดูทรงของเพชร เพชรเป็นเพชรไซส์พรีเมียม เพชรพรีเมียมยังไม่พอนะครับเป็นเพชรสีเขาเรียกว่าดูมันจะเป็นสองสีนะ เป็นสีน้ำตาลเหลืองเขียว62ตังตรงกลางนะครับส่วนเม็ดด้านข้าง เม็ดด้านข้าง49ตังรวมด้านข้าง49ตัง เม็ดตรงกลาง62ตังเป็นไซส์พรีเมียมอีกต่างหาก วงนี้ปกติขายกันอยู่ที่ประมาณแสนกว่านะฮะ วันนี้พิเศษนะครับออกนอกสถานที่ ราคาขายนะตอนนี้ 52,000 บาทเท่านั้นเองจากราคาป้าย100,000นะครับ ทอง 18K 4.05 กรัม เพชร รวม1กะรัต11ตัง ตรงกลาง62ด้านข้าง49 52,000ราคาโคตรเบาเลยนะครับ ชอบวงไหนทักมานะครับช้าอดหมดเสียใจด้วยนะครับ 17,500 19,500 แล้วก็ 52,000 บาท ปรับไซส์ฟรี5ไซส์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านทวีเกมด้วยนะครับ สวัสดี